เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด
อุมากร โอ้ย อุมากร เปิดประตูให้ฉันหน่อย ช่วยด้วย โอ้ยอุมากรช่วยฉันด้วย
เออ คุณศาสตราเป็นอะไรคะแล้วทำไมใครเป็นอะไรเหรอคะ
ฉันปวดหัวแทบจะระเบิดอยู่แล้วอุมากร
เออ แล้วคุณศาสตราปวดตรงไหนล่ะคะ
ปวดตรงท้ายทอยโอ๊ย ฉันเป็นความดันสูงอ่ะหมอบอกว่าเครียดมาก อ๋อปวดอีกแล้วจะก็อุมากรช่วยด้วย
เออ
อ๋อ
ไปนั่งก่อนนะคะไป
อ๋อ
เอ้ยไม่ได้ค่ะ ในห้องไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าวันนี้หนูดีมานอนด้วยอะค่ะ
อ๋อ นี่วางแผนเอาน้องมากันฉันใช่ไหม อ๋อจ๊ออ๋อฉันปวดหัวอีกแล้วอุมากรอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
คือ
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
เอ้ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไปนั่งก่อนไหมคะไปนั่งก่อนปะ
อ๋อ โอ้ ย
เดินดีๆนะคะ
โอ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้
เอองั้นคุณศาสตรานั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
ย โอ้ย
เดี๋ยวอุ๋มไปเอายามาให้นะคะ ยา
โอ้ย
ยาค่ะยายา
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เอา น้ำค่ะน้ำรอแป๊บนึงนะคะ
โอ้
น้ำค่ะน้ำ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่หายปวดเลยทำไมมันเป็นหนักกว่าทุกครั้งแล้ว ฉัน ตาฉันพร่าไปหมดแล้วอุมากร เธออยู่ที่ไหนเธออย่าทิ้งฉันไปนะอุมากร
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ๋มอยู่นี่ค่ะอุ๋มอยู่นี่
อุมากรอย่าทิ้งฉันไปอุมากร อุมากรอย่าทิ้งฉันไป
ไปหาหมอดีกว่าค่ะไปค่ะคุณศาสตราไปหาหมอ
ไม่ต้องหรอกหมอบอกว่า ให้นอนมากๆแล้วอย่าเครียด เส้นโลหิตในสมองมันคงยังไม่แตกตอนนี้หรอกเพราะว่า อายุยังไม่เยอะ โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยแต่ดูอาการแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
โอ้ย
อุ๋มว่าไปหาหมอดีกว่าค่ะไปลุกค่ะคุณศาสตราไปเดี๋ยว
โอ้ มันดึกแล้วแล้ว โรงพยาบาลก็ไกลมาก นอนเฉยๆก็คงจะดีขึ้น มานอนด้วยกันนะเผื่อเวลาฉันปวดมากๆฉันจะได้มีเพื่อนนะ
อุ๋มว่าไปหาหมอดีกว่าค่ะปะ
นะโอ๊ยอุมากรฉันปวดมากอุมากรช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยอุมากรฉันปวดมากอุมากรช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๋มจ๋าอุ๋มอุ๋มจ๋า อุ๋ม มีข่าวมาบอกจ้าอุ๋มจ๋ามีข่าวมา บอก
บัว
ขา
มาทำไม
คือ <laughs> ดิฉันเอาโน้ตที่พ่ออุ๋มเขาโทรมาเมื่อกลางวันนะคะ มาบอกอุ๋มเขาอะค่ะ ไม่รู้เลยนะคะว่าคุณสาตาอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่า เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
พอ
ขอโทษค่ะ
พ่อสบายดีมาก คิดถึงลูกมาก วันหลังจะโทรมาอีก ข้อความงี่เง่าอย่างนี้ ต้องถ่อมาให้ถึงบ้านนี้เวลานี้ รอพรุ่งนี้ไม่ได้หรือไง
ก็เห็นว่าอุ๋มกับพ่อเขารักกันมากอะค่ะก็เลยรีบเอามานึกว่าเขาอยากอาจจะขาดอะค่ะเราก็ไม่รู้ด้วยก็ว่าเมื่อกี้กำลังเข้าได้เข้า
หยุด
ปาก
อย่านะคะ คือ อะไรที่พ่อให้อ่ะ อุ๋มก็อยากได้หมดละค่ะ ก็ขอบคุณพี่บัวมากเลยนะคะ อุ๋มว่าพี่บัวไปนอนก่อนก็ได้ค่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้
นี่
อุมากร แล้วผมล่ะ ผมยังปวดหัวอยู่เลยนะอุมากร โอ้ยอุมากรผมยังปวดหัวอยู่เลยนะช่วยผมด้วย
นี่หยุดเลยนะคะคุณศาสตรา คุณนี่มันร้อยเล่ห์มารยาจริงๆเลย ฉันไม่หลงกลคุณอีกแล้ว
โอ๊ยผมปวดท้องอุมากร ช่วยด้วยฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้วโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้บ้าเอ้ย มาขัดจังหวะอะไรตอนนี้วะ
ข้างบนสูงนะเอาให้แน่นๆเลยนะเพราะลมมันแรงนะ นี่ฝากด้วยนะเดี๋ยวที่ดีนะ นี่ ผู้ช่วยของเธอเนี่ยเข้ามาถึงเมื่อคืนทำงานกันรู้ใจกันมากๆขอบใจนะจ๊ะ
อ้าวมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วแซนดี้ แล้วนางแบบมาเสร็จกันหรือยังเนี่ยฮะถ้าแดดเปลี่ยนนะถ่ายไม่ทันแสงเนี่ยจัดกันยุ่งเลยนะ
นางแบบเหรอ ใกล้จะเสร็จแล้วนู่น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  เป็นไง นี่ชุดแรกนะ
เห็นไหมคะแล้วยายตัวดีอ่ะ
ยายตัวดียายตัวดี อ๋อนู่นมานู่นแล้วอุ้ยสวยเชียวแปลกดีนะ
มาน่า
สวยมาก
เชิญเลยครับ อันแน่นี่มาแล้วครับนางแบบกิติมศักดิ์ของผมเอง <laughs> เป็นยังไงน่ารักจังเลยวันนี้
แซนดี้ จัดการเลยดีกว่า
จัดการ
ร้อนไหมครับร้อนไหมครับร้อนไหมร้อนไหม โอ้ผมบังแดดให้อยู่ปะเนี่ย โถไปเราลงข้างล่างกันดีครับระวังระวังนะระวังจะสาย เดินดีๆนะครับ
จำไว้นะลูกแก้วซ้ายนะลูก จะพาไปสู่สุขาวดี
แก้วซ้าย
จ้ะ โอเค เอาลูกเดี๋ยวแม่ถือกระโปรงให้ลูกค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาลงไปเลยลูกจะเล่นลูกสวย
คุณธีรนันท์คะ ดื่มน้ำหวานสักหน่อยสิคะเติมพลังก่อนเริ่มงาน
คนสวยไปไหน นี่ ขอยืมนิดนึง <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่นใจไหมคะ
<laughs> อร่อยดีไม่กินนะฮะ
ไม่ค่ะ